เป็นแฟนกันเมะกลับมาแล้ว กลับมาพร้อมความมันแบบคูณสองกับคู่หูฟลุ๊ค-ปีย์ ขยี้ด้อมเมะ พร้อมกับขบวนแฟนด้อมที่จะมาขายอนิเมะกันให้ถึงใจ
กายครับ โอชิคนไหน
ตายแล้ว โอชิ
มิคุครับ
นายเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่านายพูดดังๆสิ
มิคุครับ
<chuckles>
เฮ้ย
ชอบในความพยายามของตัวน้องเขาที่พยายามที่จะทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำให้สำเร็จให้ได้
ทำไมถึงตกด้อมนี้
อ๋องั้นก็ต้องเป็นตอนที่แข่งปั้นรูปกระต่ายหิมะ
โอ้โฮ ในตำนานเลยทีนี้
เซมปฏิก็ถามบอกว่าคุณกินกำลังปั้นรูปอะไรอยู่กำลังปั้นปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคเจ็ตอาร์มสตรองไง
โอ้โฮ
แปลกอย่างหนึ่งนะครับชินปฏิที่รอบรู้ประวัติศาสตร์ดีแต่ทำไมไม่รู้จักปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคเจ็ตอาร์มสตรอง
มาฟังกันได้ในเวลาใหม่ ทุกวันศุกร์เว้นศุกร์ทุกช่องทางของ Feedpod สมัครร่วมขายเมะในรายการได้ที่ บิต ดอท แอล วาย สแลช มังเมะคลับ